สวัสดีครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับผม คลิปนี้มิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะมาแนะนำ มือใหม่หรือมือเก่าก็ได้ <laughs> พาปลูก ดอกไม้ เนี่ยฮะ2ถาด ถาดละ 288 ต้น ก็รวมกันก็เป็น 576 ต้นนะครับผม ซึ่งมันคือพิทูเนีย <laughs> ทำไมถึงชื่นชอบพิทูเนียเพราะมันปลูกง่ายมากครับผม จะเพาะเองก็ได้ หรือว่าจะสั่งแบบต้นกล้ามาก็ได้ครับผม เดี๋ยวมิสเตอร์ฟลาวเวอร์จะแนะนำขั้นตอนการปลูกแบบละเอียดเลยนะครับผม ตั้งแต่เริ่มต้นสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ตาม มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ปลูกอยู่เนี่ย ปลูกขายครับผม <laughs> แล้วก็เอามาทำคลิป ก็แนะนำครั้งแรกเลยครับผมสำหรับมือใหม่ หรือว่าใครที่อยากปลูกดอกไม้ ครั้งแรก ให้ คิดซะก่อนนะครับว่าอยากปลูกอะไร <laughs> บางคนคิดไม่ออก อุ้ยปลูกดอกทิวลิป ทิวลิป <laughs> ทิวลิปมันฤดูหนาวครับผม ไฮเดรนเยียโอ้ยมันต้องการอากาศที่เย็นครับผม แต่เมืองไทยก็เห็นปลูกนะอยู่ที่ระยองเขาจะทำเป็น ซุ้มแบบ ติดแอร์ครับผม <laughs> มีแสงแดดลง แล้วเข้าไปในเย็นฉ่ำมิสเตอร์ฟลาวเวอร์เห็นแต่ใน YouTube อะครับผมยังไม่เคยไปเลย อ๋อลองไปดูแล้วกันครับ มีไฮเดรนเยีย มีพวกไม้เมืองหนาวที่อากาศเย็นๆเขาเปิดแอร์ <laughs> งั้นเอาไม่อยู่ครับถ้าจะมาปลูกแบบนี้ ก็สรุปก็คิดได้ว่าอยากปลูกอะไรก็ไปหาใน Google หรือว่าเข้าไปใน เอกาฟาร์มครับผม พิมพ์คำว่าเอกะต้นกล้าก็ได้ครับผม แล้วก็จะไปดูรูปมีรูปมีราคาให้ดูว่า อยากปลูกอะไร ที่มันเหมาะสมกับพื้นที่บ้านเรา พิทูเนียก็เหมาะสมนะครับผม จะร้อนจะเย็นก็อยู่ได้ <laughs> แล้วก็มีหลายต้นลูเบกเกียมีเยอปิล่ามี โอ้ยหลายต้นนะครับ เข้าไปดูในที่เอกะพิมพ์คำว่าเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าเอกะต้นกล้านะครับผม หรือว่าเอกะอโกนี่ก็ได้ครับผม หรือเข้าไปใน Facebook เอกะฟลาวเวอร์นะครับผม ก็จะเจอต้นไม้ที่เขาขาย หรือว่าจะสั่งเพาะต้นกล้าก็ได้ครับผม มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ขี้เกียจมาเพาะ ก็เลยสั่งจากเอกะฟาร์มหรือว่าเอกะโกมาครับผมเนี่ยฮะ อู้เขียวสดใสแข็งแรง ทำไมต้องสั่งจากเขา บางทีเราเพาะเองอะครับผมเมล็ดพันธุ์มา ถ้ามันติดเชื้อมา มีเชื้อฝังในอยู่ในนั้น โดยที่เราไม่ได้ฆ่าเชื้อก่อน เรามาปลูก มันก็เป็นตั้งแต่เล็กๆครับผม พอโตขึ้นมายืนระยะไม่อยู่ก็ติดเชื้อลามปามไปหมดเลยครับผม 3 ครั้งแล้วครับ ที่มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ล้มเหลวในการปลูก ดอกไม้ในสวน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ใช้วัสดุเก่า ซึ่งมันเกิดเชื้อโรคแล้วก็มันอยู่ในดินอยู่ในวัสดุการปลูกของเรา บางทีเราคิดว่าเราไปตากแดดแล้ว บางเชื้อราเชื้อแบคทีเรียบางชนิดนี้ยังอยู่รอดล่ะครับผม พอเอามาปลูกอีกรดน้ำได้ความชื้นที่เหมาะสมระบาดหนักเลยครับผม มิฉะนั้นก็ พยายาม ใช้วัสดุใหม่ๆนะครับผมที่ผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็ผ่านการล้างอะไรเรียบร้อยแบบสะอาดสะอาดนะครับผมปลูกดอกไม้นี่เป็นอะไรที่ ละเอียดอ่อนมากนะครับผม โอเค ก็คิดได้แล้วว่าจะปลูกอะไรก็สั่งเอกะฟาร์มเขาไปอะครับผม ก็รอประมาณเดือนหนึ่งนะฮะแต่ถ้ามาเพาะเองก็เดือนหนึ่งเหมือนกันกว่าจะโต โอ้โหไหนจะโรคไหนจะแมลง <laughs> ถ้าไม่มีเวลาดูจริงๆก็ไม่โตนะครับผมในการเพาะต้นกล้า ถ้ามีเวลาก็นั่งเพาะเองที่บ้านสั่งเมล็ดพันธุ์เขาก็มีขายครับผมหรือจะสั่งต้นกล้าแบบ Mr. Flower มาก็โอเค ง่ายดี <laughs> โอเคได้ต้นกล้ามาแล้วครับผม ทีนี้ก็จะเตรียมพวกวัสดุในการปลูก ก็จะมี กระถางแบบนี้ก็ได้ครับผมกระถางที่ดี ควรจะมีรูเยอะแบบก้นแบบนี้ระบายอากาศได้ดีครับรากจะได้เดินดี Mr. Flower ใช้กระถางเริ่มต้นที่4 นิ้วก่อนแต่ก่อนนั้นใช้3 นิ้วมันแห้งไวเริ่มมัน4 นิ้วเลย หรือจะเอาแบบ ตะกร้าแบบนี้ก็ได้ครับผมง่ายดีเวลายกไปยกมา สบายสบาย แล้วก็มือใหม่นะครับผมอย่าปลูกต้น2ต้น4ต้น5ต้น มันน้อย ไม่เรียนรู้ไม่จบ <laughs> เดี๋ยว Mr. Flower คือปลูกสัก500ต้นไปเลย คือ แยกเป็นกระถางกระถางไป จะเป็นการทดสอบฝีมือเราอันนี้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อันนี้ใช้ปุ๋ยเคมีอันนี้ใช้ยาเคมีอันนี้ใช้อินทรีย์ <laughs> จะได้รู้แล้วก็บางคนไปดูในคลิปบอกไอ้ต้องใช้อันนี้ใช้ปุ๋ยสูตรนู้นสูตรนี้นี่ ลองเลยครับผมแยกเป็นถาดเป็นถาดไปแล้วก็ใช้ปุ๋ยแบบที่เขาบอก Mr. Flower บอกไปสูตรนี้ Mr. Flower คนนั้นบอกไปสูตรนี้มันงงครับผมแล้วก็ใช้สูตรตัวเองบ้าง <laughs> จะใช้ปุ๋ยเคมีผสม ปุ๋ยอินทรีย์ผสมปุ๋ยคอกอะไรผสมก็ทำไปเลยครับผม แต่ Mr. Flower จะเริ่มต้นที่แบบสะอาดสะอาดนะครับทีนี้เอาใหม่ คืองวดก่อนวัสดุไม่สะอาดมันเลยทำให้ติดเชื้อลามไปเลยฮะถ้ามันขยายเร็วเนี่ย มันไปทั้งสวนเลยนะครับ <laughs> ต้องถอนทิ้งแล้วก็ไปทิ้งไกลๆ อย่าให้มันเหลือ Mr. Flower ไล่เคลียร์หมดเลยครับผมทั้ง พื้นดินโรยไปด้วยปูนขาวผสม ปุ๋ยยูเรียสักเล็กน้อยเพื่อให้มันเกิดแก๊สฆ่าเชื้อหมดเลยครับผมกระถางเนี่ยก็ต้องตากแดดไว้ประมาณสัก3 อาทิตย์แล้วครับผม <laughs> คาดว่าคงจะตายแล้วแหละ หนำซ้ำพอ ฉีดพ่นไปด้วยแอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อหมดเลยครับผมทีนี้มันจะอยู่ไหม <laughs> เชื้อโรคก็มีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียก็แยกไปนะครับโรคก็มีโรครากเน่าโคนเน่าโรค แคนเกอร์โรคโอ้สารพัดเหมือนกันนะครับผมการปลูกดอกไม้ไม่ใช่ยาก เหมือนกับปลูก มะม่วงปลูกทุเรียนปลูกมะนาวอย่างนี้ก็สารพัดโรคกันครับ ดอกไม้ก็มีสารพัดแบบเหมือนกันนะครับผมเช่นกุหลาบก็จะมีโรคฮิตอยู่ 5-6 โรคฮะ โรคตากบเกิดมาเพิ่งได้ยิน <laughs> โรคใบจุดไวราสนิมราด่างอู้ เดี๋ยวเขาว่ากันนะครับผมเอาที่สะอาดเริ่มต้นก่อน แล้วก็ ต้นกล้าที่สะอาดปราศจากเชื้อโรค ที่เขาเพาะมาเอกานี่เคยไปดูงาน 2-3 ครั้งแล้วครับผม2 ครั้งแล้วครับผมที่แม่ริมเชียงใหม่เขาอุ้ยเขาทำสะอาดปราศจากเชื้อโรคครับผม ไว้ใจได้ นี่ฮะได้กระถางมาแบบนี้ก็ เตรียมวัสดุปลูกก่อนนะครับผมหาซื้อได้ที่ไหนพวกเนี้ยลาซาด้ามีขายครับผม <laughs> ไม่ได้ขายโฆษณาก็หรอก ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับผมพิเตอร์ฟาเวอร์ ทำ YouTube ได้คลิปละ400 บาทไม่ใช่เดือนหนึ่ง400 บาทจาก1,000 คลิป ไม่ค่อยมีคนดูหรอกครับ <laughs> แต่ก็อยากทำ เริ่มต้นนี่วัสดุปลูกมิสเตอร์ฟาเวอร์ใช้ ขุยมะพร้าวอัดก้อนนะครับผม จะแท่งใหญ่ๆขนาดนี้ก็ได้ครับผมประมาณสัก70 ลิตร5 กิโล พอเอาไปแช่น้ำแล้วมันก็จะแตกเป็นขุยๆมาประมาณสัก50 70 ลิตรเหรอครับผม ก้อนประมาณสัก100 กว่าบาทค่าขนส่งก็ประมาณเกือบ300อะครับ <laughs> แพงเหมือนกัน หรือว่าจะใช้ก้อนละ8 บาทนี่ก็ได้ครับผม พอค่าขนส่งก็จะประมาณสัก20 บาทก็ใช้ได้ก้อนเดียวนี่ก็ประมาณสัก8 กระถาง9 กระถางได้ครับถ้าปลูกน้อยแต่มิสเตอร์ฟาเวอร์บอกให้ปลูกเยอะๆ <laughs> จะได้เรียนรู้ พอมาแล้วครับก็จะได้ขุยมะพร้าวแบบนี้ใช่ไหมครับผมนี่ครับผม ละเอียดนุ่ม กลิ่น ธรรมชาตินะครับผม <laughs> ขุยมะพร้าวอะไร พออัดไปก็นานๆอยู่นานๆก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีสี เหลืองๆบ้างครับเป็นแล้วแต่บริษัทเขา ใส่ขุยมะพร้าวลงไปพอเอาออกมาอย่างนี้นะครับผมมิสเตอร์ฟาเวอร์ก็จะใส่เพอร์ไลท์เข้าไปเพื่อให้มัน โป่งร่วนซุยครับผมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผม มันขุยมะพร้าวมันก็แห้งไวอยู่แล้วครับผม จะใส่ทรายสักหน่อยหนึ่งนิดหนึ่งก็ได้ครับผมเพื่อมันไม่แห้งไวแต่มิสเตอร์ฟาเวอร์ไม่ใส่ทราย อยากให้รากมันเดินดีเอาขุยมะพร้าวกับ เพอร์ไลท์นี่แหละครับผมเพื่อให้รากเดินดีตามแบบ ดูช่องยุโรปเขาก็ใช้แต่ขุยมะพร้าวกับเพอร์ไลท์นี่แหละครับผม เพราะว่าขุยมะพร้าวจะผ่านการล้างการฆ่าเชื้อแล้ว แล้วก็ลดความเค็มล้างสารเทนินออกก็ทำให้ค่า pH มันเป็นกลางครับผมอยู่ประมาณสัก 5.5 ถึง 6.5 เนี่ยโอ้โห ใส่ปุ๋ยอะไรก็จะเดินเติบโตได้ดีครับผมดูดกินดีครับผม ถ้าเอาวัสดุที่มันเป็นกรดมากเกินไปเป็นด่างมากเกินไป การเจริญเติบโต ก็ไม่ค่อยดีอะครับผม โอเคเราก็จะใส่ในกระถางเลยครับผมง่ายๆฮะ นี่ครับผม ก็จะได้มากระถางหนึ่งพร้อมปลูก <laughs> Mister Flower ใส่ไว้รองแล้ว <laughs> เตรียมพร้อมปลูกแล้ว อ้าว พอใส่มาเราก็จะใช้ภาชนะที่แบบ ยกง่ายครับผมถ้ายกเป็นกระถางมันจะลำบาก ซื้อเขาหน่อยครับ100 กว่าบาทจะอยู่ได้หลายปี ก็ยกไปยกมาได้ เวลาปลูก มือจิ้มลงไปเลยครับผม นี่ฮะจิ้มแบบเร็วๆก็ได้ <laughs> แบบโรงงาน ผลิต ต้นไม้ที่ยุโรปครับถอน ต้นกล้าเอกานี่จะถอนง่ายมากนะครับผมไม่ต้องมาแคะมาอะไร นะฮะ นี่ฮะ อุ้ยง่ายหลายปลูกดอกไม้ อันนี้เป็นพิทูเนียครับผม นี่ฮะ ดึงเร็วๆเลยก็ได้มา นี่ฮะ ถ้าขายดีขายดีก็ทำเยอะๆไปเลย ปลูกให้เต็มนี้ก่อน12ต้น ตอนสุดท้าย ถอนปลูกวางลงไปกบ จบ <laughs> ปลูกดอกไม้มันยากตรงไหน <laughs> แต่มันมีที่ยากอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวขั้นตอนไปมันยากมากกว่านี้อีก รดน้ำ เนี่ยฮะ ยังไม่จบนะครับผมทีนี้รดน้ำแล้ว สักวันหนึ่งทิ้งไว้พรุ่งนี้ก็เริ่มใส่ปุ๋ยแล้วครับผมปุ๋ยที่ใช้ก็ ระยะนี้ก็จะใช้ เป็นปุ๋ยเกล็ดก็ได้ครับเป็นปุ๋ยเม็ดก็ได้ครับผมเพราะปุ๋ยเม็ดก็จะล้อมขอบโรยขอบแล้วรดน้ำ แต่บางทีมันคนเรามันมือหนักไปบางท่านเนี่ยมือหนักใส่เยอะไปต้นไม้ตายแก้ลำบากนะครับเวลาใส่ปุ๋ยเยอะ ส่วน Mister Flower ต้นไม้มันเยอะจะมาโรยทีละนิดทีละหน่อยมันเสียเวลา ใช้ปุ๋ยเกล็ดไปเลย สูตรก็จำไว้ครับว่า ตัวหน้า คือบำรุงลำต้นใบ ตัวกลางคือสร้างดอก ตัวท้ายคือบำรุงดอกแค่นั้นแหละครับผมจะเน้นตัวไหนที่สูงกว่า จะเน้นสร้างใบก็ให้สร้างใบใบใช้25 77 20 25 55ก็ได้ครับปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดก็ได้ครับผม ส่วนหรือว่าจะใช้แบบเสมอเสมอไปเลยแบบ15 15 15นี่ก็ได้ครับผมหรือว่า20 20 20นี่ก็ได้ครับผม ตักสัก100 กรัมน้ำ20 ลิตร ละลายน้ำแล้วก็ลดได้เลยครับผมสัก3 วันครั้งถ้าปุ๋ยเม็ดนะไอ้ปุ๋ยเกล็ดนะครับผมแต่ถ้าปุ๋ยเม็ดอาทิตย์ละครั้งก็พอเพราะว่ามันแรงแต่ปุ๋ยเกล็ดมันจะเบาหน่อยสำหรับคนมือเบา <laughs> ไม่เหมาะสำหรับคนมือหนักนะครับผม ใส่แล้วเราจะรู้ว่าอัตราเท่านี้ลดได้เลยครับ3 วันครั้ง20 20 10แล้วหลังจากนั้นมันโตไปตัดแต่งแล้วค่อยไปเปลี่ยนใหม่เป็น8 24 24เพื่อเร่งดอกสร้างดอก หรือว่า6 32 32ก็ได้ครับผม รดน้ำเสร็จ มันก็ยังมีเพราะว่าในขุยมะพร้าวนี่ ถ้าเราใส่ปุ๋ยธาตุหลักไปก็จะมีแค่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับผมจะขาดธาตุรองธาตุเสริม อีกประมาณ14ชนิด <laughs> เราก็ใช้พวก แคลเซียมโบรอนนี่ก็ได้ครับผม หรือว่าจุลธาตุผงจุลธาตุมีขายใน Lazada ครับ พยายามดูในกระถางนี่เราต้องใช้เยอะมากเลยครับพวกแคลเซียมมีกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้มีแคลเซียม 30% มีแมกนีเซียม 10% มีกำมะถัน 10% มีแมงกานีส 2% มีโบรอนมีสังกะสีมีเหล็ก เอาให้มันเยอะๆนะครับมันจะได้ธาตุอาหารที่ครบ ส่วนที่มันมี 0.5 0.2% เขาใช้สำหรับฉีดพ่น ไอ้พวกไม้อยู่ในดินเพราะว่าในดินมันมีอยู่แล้วครับธาตุรองธาตุเสริมเพียงแต่เขาเอาไปเสริมเอาแต่ในกระถางเราต้องใช้เยอะหน่อยครับพวกแมกนีเซียมแคลเซียมนี่สำคัญนะครับผมเปอร์เซ็นต์ต้องสูง 30 20หรือถ้ามันไม่พอ ถ้าขาดแคลเซียมเราก็ใช้แคลเซียมโบรอนมาฉีดพ่นอีกต่างหากได้ครับผมเพราะว่าแคลเซียมเป็นตัวสำคัญเหมือนคนเราหรอครับผม ถ้าขาดแคลเซียมหลังจะโค้งงอครับผม ดูตัวไม่ตรงถ้าพวกแคลเซียมเยอะๆอย่างมิสเตอร์ฟาเวอร์กระดูกแข็ง <laughs> แล้วก็โปรตีนเยอะก็กล้ามเนื้อเยอะนะครับผมออกกำลังกายด้วยนะครับ ใช้ละลายน้ำ ฉีดพ่นได้เลยครับผม เนี่ย น้ำไม่มี <laughs> แต่ถ้าทำไม่ดูครับผม ก็ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งครับผมเพื่อให้พืชได้รับทานอาหารที่ครบสมบูรณ์ ก็เจริญเติบโตได้ดีครับผมไม่มีขาด แล้วก็แสงแดดที่เหมาะสมถ้ามันร้อนเกินไปก็มาในร่มลำไร แต่ถ้ามันแข็งแรงแล้วก็ทยอยตากแดดไปเรื่อยๆครับพิทูเนียนี่ทนได้หรือว่าต้นไม้อื่นที่มันตากแดดได้ก็ให้ออกแดดสัก6 ถึง 8 ชั่วโมงครับงั้นจะไม่ออกดอก ไม่มีอะไรแล้วครับผมสำหรับการปลูก ดอกไม้ เราก็จะมี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือโรคและแมลงครับผม โรงเรือนแบบเปิดแบบเนี้ยอาซาแบบเนี้ย <laughs> เจอทั้งโรคเจอทั้งแมลง โรคก็มีสารพัดโรคครับผมควรจะมี พวก อินทรีย์เข้าไว้ด้วยเลยครับผมเริ่มตั้งแต่อินทรีย์ก่อนเบาๆก่อนพวกน้ำหมักเปลือกมังคุด นะครับผมจะมีรสฝาดเชื้อราจะไม่ชอบแล้วก็แมลงก็จะไม่ชอบครับฉีด ทุก3 วันครั้งก็ได้ครับผมหาซื้อได้ที่ลาซาด้าครับผมฉีดพ่นเลย หรือว่าใช้พวกอินทรีย์แบบ เชื้อราไตโคเดอร์มาก็ได้ครับผมเชื้อราดีไปฆ่าเชื้อราที่ไม่ดี ก็ทำให้เราสบายใจสุขภาพแข็งแรงครับมันเป็นโรคไม่เป็นภัยไม่เป็นพิษต่อเราแต่ถ้ามันหนักขึ้นอาการหนักขึ้นก็ทยอยใช้ของหนักพวกปุ๋ยสารเคมีครับ พวกสารกำจัดโรคพืชเอาแบบอ่อนๆไปหาเยอะหรอครับ โอเคนะครับผม แล้วก็จะมีอีกไอตัวหนึ่งสำคัญคือแมลง หลังปลูกเสร็จเนี่ย แต่แบบอินทรีย์ก็ควรมีใบกาวดักนะฮะมันจะบินมาติดมันชอบสีเหลือง <laughs> พวกเพี้ยไฟพวก แมลงปากโดดนะฮะถ้าปล่อยให้มันเยอะๆมันปล่อยเชื้อไวรัสเข้าไปในต้นกล้าหรือต้นไม้เราทำให้ใบหยิกใบงอ อุ้ยรักษายากครับผมสำหรับ ไม่มียารักษาเลยครับผมส่วนแต่ถ้าติดเชื้อไวรัสต้องถอนทิ้งอย่างเดียว จะมีบ้างแต่ก็เคยใช้อยู่พวกเขาโฆษณาว่า เชื้อไวรัส รักษาได้ใช้ตัวนี้สิเอามาใช้แล้วมันไม่หายครับผมต้องถอนทิ้งประมาณต้อง1,000 ต้นก็เคยทำมาแล้ว <laughs> โอเคครับใช้ที่ดักแมลงด้วย ดักช่วยด้วยแล้วก็พ่นไล่ไปไอ้พวก น้ำฝาดๆนะครับผมอะไรก็ได้หรือว่าพวกสารอินทรีย์พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค มันก็ที่เหลือก็รอครับผมรอการเจริญเติบโตแล้วก็มีการตัดแต่งการเปลี่ยนใส่ปุ๋ยใหม่เดี๋ยวคลิปต่อไป Mr. Flower ก็จะเอามาแนะนำเรื่อยๆครับตอนที่ออกดอกสวยงามหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้แบบเริ่มต้นก่อนนะครับผม โอ้ยเดี๋ยว Mr. Flower จะเริ่มปลูกแล้ว <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับมือใหม่หัดปลูกปลูกเยอะๆเลยอย่าไปปลูกต้นสองต้นตาย แล้วมันเสียเวลาไม่มีต้นเสริมเอามาสัก500 กว่าต้นนี้เลย ขอบคุณมากที่รับชม Mr. Flower ครับ